ใครแท็ก story มาน้องพร้อมดูหมดเลยนะ แล้วก็ TikTok เหมือนกันน้องพร้อมดูหมดเลยที่ในแฮชแท็กมังคุดของพร้อม น้องพร้อมต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้น้องพร้อมเลยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆเรื่อยๆนะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับทุกคนที่ดู TikTok แล้วก็แฮชแท็กนะครับแฮชแท็กอะไรครับ มังคุดของพร้อมครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เจาะหูไหมคะ ไม่เจาะนะครับ ถ้าเกิดเห็นที่มีห่วงก็คือหนีบเอานะครับ อยากเท่ แต่ป๊าป๊าไม่ให้เจาะครับ เชื่อป๊าป๊าเมื่อไหร่จะลงคลิป
ไปไทเป
สวัสดีครับผม
เฮ้ย สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเด็กช่างนะครับสวัสดีครับ มันไม่มันดูไม่ไม่โหดเลย
เออให้มันหล่อเลยลูก
แล้วเมื่อกี้บอกลูก น้องฟอร์ดโคตรน้องเลย
Gummy boy.
ก็ไม่บอย